สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ วันนี้ภูมิใจมาทำอะไรครับภูมิใจมาทำโตเกียวครับ ก่อนอื่นเทแป้งใส่นี้ ร่อนครับ เทเลย ภูมิใจร่อนแป้งนะครับ อย่าทำสูงนะ เอามือเคาะๆด้านข้างด้วย แบบนี้
เออสีเว้ย
แม่มันเลอะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปล้าง
ไม่เลอะ
เอากำลังเข้ามาอีกกำลังเกี่ยวเข้ามาหาใจอีก
แม่คะแบบไทยเลยไม่อยากทอดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแม่ร่อนให้
แม่บอก
ฮะ แม่ร่อนให้
ใจทำอะไรครับ วันนี้เสนอเมนูอะไรครับ เมนูอะไรวันนี้
แล้วเดี๋ยวคุณใจเทให้แม่นะ
ขนมโตอะไร
น้องหนูเอาแป้งนี้มา
แป้ง2ถ้วยลูก ภูมิใจเทให้แม่ โอเค เอาเทหมดเลยครับ
เช็ดเลย
วาย นี่ที่ช่วยอยู่ตรงนี้ลูก
โอ้เป็นกินก็ได้
เราทำการร่อนแป้งนะคะ เรียบร้อย นี่
คน
ฮะ
คนแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวแม่
ได้แป้งแล้วครับ
แม่คนแล้วนะ
คนเลย เดี๋ยวแม่ใส่นั่นลงไปให้ ใส่นม
นมก็ขาวเหมือนแป้ง
ใช่ใส่นม
โรตีใส่ไหม
โรตีใส่ไหม
ค่อยๆคนค่อยๆคนครับ อย่าให้แป้งมันโดน
ไม่ใช่แป้งมันโดน
ไม่แป้งมันจะออกจากถาดไง เออค่อยๆคน
ต้องใช้นม2ถ้วยลูก
นมลงไปนะครับ
นมเอาคุณใจคน แม่จะเอานมมาครึ่ง
เอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆอย่าไปเคาะเอาลงต่ำๆ
เขาแป้งมันออก
เออค่อยคนไปลูก เดี๋ยวแม่คนช่วย
มาดูแป้ง
ครับอ่ะแม่ใส่นมไป นะ จับถ้วยลูก จับชามด้วย
กำลังเตรียมแป้งนะครับ ขั้นตอนการเตรียมแป้ง โดยเชฟนราวิทย์
เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อย
เรียบร้อยยัง
จะมาคนให้
ให้มันละเอียด วันนี้เสนอเมนูอะไรครับ ขนมอะไร
ไม่ใส่ไข่อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ใช่ทำไมแม่ไม่ใส่ไข่ถูกต้องแล้วต้องใส่ไข่ลงไป อ่ะใส่ไข่ไป2 ฟอง
แม่จะคอยแล้วหนูจะยกคนเอง
โอเค
โรตีใส่ไหม
โรตีสายไหมอะไรล่ะโตเกียว
แม่คะอยากคนนะ
ครับแล้วใส่ ไข่ไป2 ฟองครับ
จะใส่3 ฟองเลย
อ้าว ไปใส่2 ฟองก่อน
ไข่เป็นเลอะแหละ
เอาแม่ช่วยหน่อย
อ่ะ ใส่เกลือลงไป
วิธีการเตรียมแป้งนะครับ
ใส่เกลือกับผงฟูลงไป ใส่ไปแล้ว แล้วใส่น้ำตาลลงไป
จะเท
ครับใส่น้ำตาลลงไป โอเค
แม่ช่วยหน่อยครับ
มาแม่ช่วย
ไม่เอาจะ
โอเค
ทำเองเพราะว่ามันเป็นน้ำ
อ๋อทำเองเพราะมันเป็นน้ำ เดี๋ยวเราเอาเนยลงไปเลยไหม คนทีเดียวเอาเนยลงไป
เนยหายแล้วแม่ แม่คนออกมาหมด ไม่เห็นมันเป็นลาย เอามา มันจะ เอาไข่
พอแล้วไข่อันนี้เอาไว้ใส่ไอ้นั่นใส่ไว้ตอนทำโตเกียวใส่คน
เอาตีแป้งครับตีแป้งให้คนละเอียดกัน
ไม่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วลูก อย่าส่ง
เอาแม่ช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อย
แม่ทำให้
แม่
จะได้ทำตั้งเตาเร็วๆไง มา วันนี้เราจะทำไส้อะไรบ้างครับ
มีไซส์อะไรไม่แนะนำครับ
ไส้อะไรแนะนำไส้อะไร วันนี้มีไส้อะไรครับ
ไหนเอาไส้มาดูดิ
ไส้วานิลาครับ กับ ไส้ไข่
ทำไมไม่ใส่นี้ลงไปอ่ะ
เราไว้ใส่ตอนที่เราตั้งไฟไงลูก เนยไม่ละลายเพราะว่า <laughs> เราลืมเอาไปละลายน้ำ เพราะความขี้เกียจครับ
ขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ
แม่
เดี๋ยวตอนต่อไป EP ต่อไปดู
ไม่เข้าใจแม่คนเสิร์ฟแล้ว
วิธีการทำ เมื่อได้แป้งแล้วนะครับ
หนูจะดูว่ามันหอมไหมอ่ะ
โอเคได้ครับ
อันนี้เป็นวิธีการ
กลิ่นมันขึ้นมาจากจมูกภูมิใจอ่ะ
เตรียมแป้งเพื่อจะทำโตเกียวนะครับขนมโตเกียว
หอมไหม หอมมากเลย
พอแล้ว
มันยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันเลย
เดี๋ยวติดตามชมใน EP ต่อไปนะครับ
อ่ะภูมิใจบอกว่าไง เดี๋ยวมาติดตามใหม่
เนื้อมันหอมอ่ะแม่ เนื้อหอมเหมือนเนื้อกล้วยที่หอมอ่ะ
อ๋อ กล้วยหอมมาเหรอ
ใช่เหมือนแต่มันเป็นสีขาว
เดี๋ยวขอจบวิธีการเตรียมแป้งก่อนนะครับ พบกับการทำขนมใน EP ต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย